ตั้งแต่แนะนำนิยายมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเรื่องเนี้ย เอ็น ซี แซบสุด ก็คือเปิดเรื่องมาจึงหนึ่ง เอ็น ซี มาเลยจ้ะแม่ หายใจหายคอลำบากมาก เอ็น ซี จะแซบไปไหน เรื่องนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นสไตล์ที่เราชอบ ก็คือมีฉากฆาตกรรม มีฉากผี แล้วก็มี trigger warning ค่อนข้างเยอะนิดนึงค่ะ ถ้าใครไม่โอเคกับฉากศพ เลือดการฆาตกรรม แนะนำให้ผ่านเรื่องนี้ไปก่อนเลยค่ะ ส่วนดราม่าเนี่ยก็มีพอสมควรค่ะ เราว่ามีคนต้องเสียน้ำตาแน่ๆ เรื่องจะเปิดมาที่นายเอกที่ชื่อว่าชลทีค่ะ น้องเป็นนักเรียนทุนจิตรกรรม ที่ต้องการหาหอพักราคาถูกใกล้มหาลัย แต่ระหว่างที่เดินหาหอพักอยู่ ก็เจอเด็กน้อยวิ่งอยู่แถวนั้นค่ะ ก็เลยถามน้องว่าแถวเนี้ยพอจะมีหอพักบ้างไหม เจ้าหนูน้อยเนี่ยก็เลยแนะนำหอพักให้ค่ะ พอย้ายเข้าหอพักปุ๊บก็เจอเพื่อนข้างห้องสุดหล่อปั๊บ ผู้ชายสูงเกือบร้อยเก้าสิบอะแก ขายาวไม่ไหว แค่นั้นก็ใจสั่นแล้วปะ เอาเป็นว่าเห็นปุ๊บก็ตกหลุมรักเลย แต่แล้วย้ายมาคืนแรกก็เจอดี ใครจะคิดว่าจะโดนผีอำเลย แถมพ่อหนุ่มข้างห้องสุดหล่อก็ดันกลายเป็นผีกับเขาไปซะด้วย แล้วใครมันจะไปอยู่ไหวล่ะ ในหอนะคะ มีทั้งผีตานี ผีเด็ก ผีเจ้าพ่อ แถมยังมีลุงผีที่ห้อยพระเต็มคออีก ห้อยพระขนาดนั้นยังเป็นผีเลย แล้วน้องชนจะเอาอะไรไปสู้ เอาเป็นว่าทั้งหอเนี่ยมีมนุษย์อยู่แค่หนึ่งหน่อเท่านั้นค่ะ สุดท้ายก็ต้องหนีค่ะ แต่ว่าหนีจนเหนื่อย หนีจนท้อ หนีแทบตาย สุดท้ายวนกลับมาอยู่ที่เดิม น้องก็เลยปลง ยอมเป็นเด็กเฝ้าศาลของผีเจ้าพ่อพระเพลิงค่ะ มาถึงตรงนี้หลายคนคงงงว่า เอ๊ะ เราเล่นของตรงไหนเนี่ย ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งใจร้อนจ้ะสาว อ่านไปก่อน อ่านไปอีก เรื่องราวทั้งหมดจะเจ้มจนขึ้นหลังจากนี้ค่ะ เรื่องนี้สามารถไปอ่านกันต่อได้ใน readawrite นะคะ คุณไลท์เขียนจบแล้วแถมยังอ่านฟรีทุกตอนด้วยค่ะ เราไม่มั่นใจว่าคุณไลท์จะปิดตอนตอนไหน ยังไงก็รีบไปอ่านกันก่อนนะคะ ส่วนใครที่ต้องการติดตามคุณไลท์เนี่ยสามารถไปติดตามกันได้ที่ Twitter นี้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมไปหวีดพระเอกขายาวขวัญใจเรากันได้ที่ แฮชแท็กชนเล่นของกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ